สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ เพื่อนเขาแอบเมาส์คุณว่าไง ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะ พร้อมแล้วขออนุญาตเช็คพลังงานนิดนึงนะคะ เราจะหยิบตัวอักษร เจ็ดตัว ตัวอักษรเจ็ดตัวนี้อาจจะเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างกับคุณได้นะคะ D O M Q X L U เพื่อนเขาแอบเมาคุณว่าไง อุ๊บอุ๊บอุ๊บ เมากันหนักหน่วงเลยเนาะ โอเค Seven of Cups อู้ Ace of Swords <laughs> คุณเป็นคนตรงเนาะ เป็นคนตรง เป็นคนชัดเจน เป็นคนที่แบบการกระทำชัดมากนะคะ มีความพูดน้อยนะ พูดน้อยแต่แบบถ้า เอ่อ ฟาดทีนี่กรีด กรีดกันตรงกลางใจเลยนะ <laughs> คือแบบเน้นๆนะคะ ไม่ ไม่พร่ำเพรื่อ พูดทีจี๊ดเลย ถ้า ถ้ามีอะไรให้ต้องพูดฉะนั้น <laughs> เขาก็จะแบบเสียวๆนิดนึงว่าแบบ เออ จะทำอะไรเนี่ยนึกถึงคุณเลยว่า เอ๊ะ จะ เดี๋ยวจะโดนว่าไหม หรือว่าอะไรหรือเปล่า คุณเป็นคนทำงานเก่ง ทำงานดี มีความรับผิดชอบสูง ในสายตาเขานะ มีความเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็มีความอารมณ์ดีอยู่ในตัวด้วยนะ เป็นคนที่แบบมีเหตุมีผลนะคะ อันนี้ชอบสุดๆเลย มีเหตุมีผล มันกำลังดีอะ ไม่เยอะเกินไป ไม่เยอะเกินไป ไม่มากเกินไป ไม่ทำให้คนอยู่ใกล้ตัวรู้สึกกดดันนะคะ แล้วเหมือนกับคุณให้อิสระเพื่อนเขาเยอะมากเลยนะ มีความแบบไม่ ไม่ขี้หึงไม่ตามอะ คือสมมุติเขาไปแฮงเอาท์กันอะ เขาจะไม่ได้ยินเสียงโทรศัพท์หรือว่าเสียงอะไรแบบตามตัวตึ๊ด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 กับเพื่อนเขาเลยอะ เพื่อนเขาแบบ เอ่อ แฮงเอาท์กันได้เต็มที่นะคะ โดยที่คุณ คุณสบายใจ ไม่ได้แบบคอยเช็ค ไม่ได้ขี้หึง ไม่ ไม่มีความขี้ระแวง คุณมีความหลากหลายในตัวคุณเยอะนะคะ มีความน่ารักน่าเอ็นดูหลายๆมุมเลย เอ่อ เรารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่คุยสนุกนะ คุยสนุก เวลาคุณอยู่กับผู้คนอ่ะ คุณ entertain คนรอบข้างได้ค่อนข้างดี อย่างน้อยๆเนี่ย คือเวลานั่งคุยกันนั่งกินข้าวกัน มัน มันไม่เกิดแบบ dead air หรือเงียบอ่ะ มันจะมีเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้คุย หรือว่าอย่างน้อยๆอ่ะก็ไม่ไม่รู้สึกก่อยนะเวลาแบบ คุณโผล่เข้ามาแต่รู้สึกว่าเหมือนเขาไม่ค่อยเห็นคุณนะส่วนใหญ่คุณจะปล่อยให้เขาไปแฮงเอาท์กับกับเพื่อนๆนะคะซึ่งเป็นเรื่องน่าประหลาดใจมาก <laughs> ปล่อยมาง่ายๆไม่มีปัญหาเลยไม่เคยมีปัญหาเลย คุณให้อิสระกับเพื่อนเขาเยอะ แบบเต็มที่เลยจัดหนักจัดเต็มคือก่อนหน้าที่จะมีแฟน เป็นยังไงเพื่อนเขายังเป็นเหมือนเดิมอะไม่ได้แบบว่าพอมีแฟนปุ๊บเนี่ยโดนกักตัวให้อยู่บ้านโดนตรวจสอบนู่นนี่นั่นไม่เปลี่ยนเลยนะคะ ไม่เปลี่ยนเลยเขายังมีเพื่อนเขาไว้แบบแฮงเอาท์ไปเที่ยวไหนไปเล่นเกมไปนัดไปอะไรกันได้เหมือนเดิม สนุกกันได้เหมือนเดิมอะจะมีแฟนหรือไม่มีแฟนก็สนุกกันได้เหมือนเดิม แต่เขาเหมือนแอบมองนะแอบมองเห็นความเกรงใจในแววตาของเพื่อนเขาอะ <laughs> คือแบบ พอให้เกียรติให้อิสระกันอะกลายเป็นว่าเขาเกรงใจคุณเนาะคือแบบ คุณไม่ได้โทรตามแต่เขาจะรายงานคุณเองอะอยู่ตรงนี้นะเล่นกับเพื่อนอยู่นะหรืออะไรอย่างเงี้ย <laughs> น่ารักดีเขาแอบเห็นเขาคงอยากเขาคงแซวๆกันเนาะ แบบแหมรายงานตัวเหรอ <laughs> แฟนไม่โทรมาเหรออะไรอย่างเงี้ย อืม Five of Wands ว้าว อืม แสดงว่าคุณผ่านปัญหาผ่านอะไรกันมาเยอะเนาะ ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรยังไงอะ เออเรารู้สึกว่าเขาดีใจนะที่แบบ คุณไม่ ไม่สร้างความลำบากใจให้เพื่อนเขา แถมยังช่วยกันแบบพากันจับมือหาหนทางในการแก้ปัญหาไปด้วยกัน เวลามีปัญหาเหมือนมันทำให้คุณสองคนเติบโตนะคะ คุณอาจจะมีอะไรบางอย่างที่แบบ ไม่เหมือนกับเพื่อนเขาเลยก็ได้เนาะ มีความแตกต่างกันเยอะ มีความแตกต่างกันในหลายลักษณะ แต่ว่าจะแตกต่างกันด้วยอะไรก็ตามอะ ดูเหมือนมันไม่เป็นอุปสรรคระหว่างคุณเลย บางคนเป็นรักรักทางไกลนะ ที่เพื่อนเขาอาจจะแบบ เป็นห่วงในตอนแรกว่าเอ้ยจะไหวไหมเนี่ย รักทางไกลจะประคองกันไปได้ไหม แต่คุณก็ผ่านกันมาได้ ไม่ได้ไม่ได้เป็นอุปสรรค ของคุณสองคนเลยสักนิดนึง คือเขามองหน้าแล้วเหมือนคุณไม่น่าจะทำอะไรได้หลายอย่างนะ แต่ปรากฏว่าคุณแบกรับความรับผิดชอบมากมาย แล้วก็มีความสู้อะ มีความสู้ มีความชน ไม่ไม่สะบัดมือง่ายๆ ไม่ถอดใจง่ายๆ เวลาเจอความยากลำบาก แล้ว อืม เพื่อนเขาอ่ะอาจจะไม่ได้มีอะไร offer ให้คุณเยอะอะ แต่คุณก็ยังอยู่กับเพื่อนเขานะ คือไม่ได้ตัดสินคนจากความมั่งมีอ่ะ คือ คือบางคนอ่ะเวลาแบบ มีแฟนแล้วแฟน support นู่นนี่นั่นไม่ได้อ่ะเขาก็ เขาก็จะไปหาทางเลือกที่ดีกว่าเนาะแต่สำหรับคุณเหมือนกับว่า เรื่อง offer ไม่ใช่ปัญหาขอให้มีใจเดี๋ยวก็จะมีเรื่องอื่นๆเอง เรารู้สึกแบบนี้เรารู้สึกเหมือนเหมือนเขารู้สึกเหมือนเขามองว่าแบบ เหมือนคุณเป็นคนที่สร้างอะไรได้ด้วยตัวเองอะไม่พึ่งพาหรือว่าบีบคั้นเพื่อนเขามากไปอะ ตรงไหนไม่มีคุณก็ซ่อมให้มีได้นะไม่งอแงนะคะไม่งอแงไม่ขี้งอนไม่ขี้หึงไม่ขี้หวง ดีมากเลย เป็นคนแบบไม่ไม่สร้างปัญหาไม่ก่อให้เกิดความวุ่นวายนะคะหนำซ้ำเวลาชีวิตมีปัญหายัง ยังพากันเอาตัวรอดไปได้ซะอีก คุณเป็นเหมือนแสงสว่างในชีวิตให้กับเพื่อนเขาเลยนะ ดูเหมือนเพื่อนเขาจะด้อยกว่าคุณเยอะเลยอะอืมคือบางทีมองเอาเข้าจริงๆเขาแบบคุณไม่น่าเลือกเพื่อนเขาเลยอะ ทำไมทำไมรอดรอดแล้วมาเจอกับเพื่อนเขาได้เนาะทำไมเพื่อนทำไมถึงรักเพื่อนเขาได้เขารู้สึกแบบนี้เนาะ เหมือนเหมือนคุณน่าจะมีทางเลือกกับชีวิตตัวเองมากกว่านี้ไหมอืมทำไมถึงมามารักเพื่อนเขาได้เนาะคือดีใจนะคะที่ถามที่สงสัยอะแต่แอบห่วงแอบหวั่นใจว่าคุณจะดีอย่างเงี้ยต่อไปในวันข้างหน้าในอนาอนาคตด้วยหรือเปล่าหรือคุณแค่มารอจังหวะว่าเดี๋ยวเจอคนที่ดีกว่าแล้วคุณค่อยกระโดดอืม มีมีความแอบสงสัยนิดนึง แอบหวั่นใจหรือว่าเขาเพื่อนเขาเคยโดนแบบนี้มาก่อน คนที่เข้ามาเพราะหวังผลประโยชน์ แต่คุณใจดีเนาะโอ้ my god เจอกันสักที ว้าว คุณใจดีมากๆเลยใจคุณประเสริฐมากๆนะคะมีความอ่อนหวานมีความอ่อนโยนสุดๆเลยมีความเมตตามีความปรารถนาดีที่เขาสัมผัสได้ แล้วคุณทำให้เพื่อนเขามีความสุขมาก มาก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  คุณเข้ามาเปลี่ยนชีวิตเพื่อนเขาไปเลยอะหน้ามือเป็นหลังมือเลยอะเพื่อนเขาคนเดิมหายไปเลยคือไอไอคนที่มันไม่ค่อย <laughs> ในในด้านที่มันไม่ค่อย happy ไม่ดีนะแต่ด้านไหนที่ดียังอยู่นะคะแต่มัน คือคุณเข้าไปยกระดับชีวิตเพื่อนเขาเยอะมากเลยอะ ไปหนุนใจเขาจนแบบ ใจฟูสุดๆมีความสุขสุดๆ happy สุดๆคุณเป็นเหมือนแบบนี่เลยอะนี่คือคำตอบนี่คือรางวัลนี่คือของขวัญนะ ในขณะที่เขาแอบกังวลใจว่าเอ๊ะ คือเขาก็รู้สึกว่าเพื่อนเขาดีนะแต่ดีพอสำหรับคุณไหมอันเนี้ยเขาไม่แน่ใจแต่คุณอะโคตรดีโคตรใช่สำหรับเพื่อนเขาอะแน่ๆคุณคือความสุขอย่างที่ไม่ต้องสงสัยคุณเข้ามาแล้วแบบทำให้แววตาของเพื่อนเขาเปลี่ยนไปทำให้ เพื่อนเขาแบบ มีกำลังใจอ่ะ มีกำลังใจในการใช้ชีวิต อยากลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างเพื่อใครสักคนอ่ะ อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน อยู่ๆก็แบบอยากมีชีวิตที่ดีอ่ะ อยากสร้างอนาคตที่ดีอ่ะ เพื่อคุณ เพื่อคุณเลย อืม ความ ความกล้าหาญของคุณก็น่ายกย่องนะ เรารู้สึกเขา เรารู้สึกว่าเขามองเห็นความ ความกล้าหาญความใจสู้ในตัวคุณที่มันยิ่งใหญ่มากๆ คุณน่าจะยอมทำอะไรบางอย่างเพื่อเพื่อนเขาอย่างที่เขาคิดว่า น้อยคนที่จะทำได้แบบนี้ อืม อาจจะแบบยอมย้ายที่ย้ายถิ่นไปอยู่กับเขาอะไรเงี้ย ไปเริ่มต้นใหม่ไปทำอะไรใหม่ๆด้วยกัน เหมือนไปสร้างด้วยกันอะ ไปนับศูนย์ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย แต่คุณนำพาความสุขมาให้เพื่อนเขามากมายมหาศาลท่วมท้นเลย เยอะมากๆ คุณทำให้เขา มีอะไรหลายๆอย่างดีขึ้น มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น แทบจะทุกด้านเลยนะคะ เหมือนแบบ เหมือนเขาจะกลับมารักตัวเองมากขึ้นด้วยนะ เหมือนมีใครเป็นที่รักแล้วไง ก่อนหน้านี้รู้สึกว่าแบบชีวิตไม่ค่อยมีคุณค่า ไม่ค่อยมีความหมายกับใครมั้งอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยใช้ชีวิตไปวันๆ แต่ตั้งแต่มีคุณอะ เขาไม่ ไม่เป็นคนเดิมอีกเลยนะ เขาพยายามทำตัวให้ดีขึ้นอะ เพื่อที่จะแบบ เหมือนอยากตอบแทนความดีที่คุณให้เขาไว้อะ อยากตอบแทนด้วยความดีความสุข อยากทำให้คุณมีความสุขที่สุดเลยอะ ไม่ว่าเขาจะต้องพยายามแค่ไหนก็ตามอะ เขาจะทำ เขาจะทุ่มเทอย่างเต็มที่ เราคิดว่าเพื่อนเขาก็ไม่เคยเห็นเพื่อนตัวเองในมุมนี้เหมือนกันนะ บอกโห มันไปเอา passion มันไปเอาพลังงานมาจากไหนวะเนี่ย <laughs> อยู่ๆก็เปลี่ยนตัวเองนะคะ พยายามทำมาหากิน พยายามเปลี่ยนแปลง พยายามดูแลสุขภาพ ทำนู่นทำนี่เนาะ เหมือนพยายามทำให้แบบชีวิตดูดีมีคุณค่าเพื่อใครสักคนน่ะ มันดีจังเลยอะ รอยยิ้มบนใบหน้าเพื่อนเขาก็เยอะขึ้น เอ่อ เรารู้สึกเหมือนความสุขมัน มันแพร่กระจายไปทั่วเลย คุณเข้ามาเป็นดั่งดอกไม้เนาะ ดอกไม้ที่มัน บานงดงามในหัวใจของผู้คน คุณเป็นเหมือนความหวังของใครสักคนที่มันสิ้นหวังไปนานมากแล้วอะ เราคิดว่าเขาก็เพื่อนเขาไม่คิดว่า เพื่อนตัวเองจะ จะกลับมามีความสุขกับชีวิตของตัวเองได้มากขนาดนี้ หลายคนอาจจะแบบเลิกหวังไปนานแล้วก็ได้นะ อาจจะโดนมาหลายรอบนะคะ แบบผิดหวังมาหลายครั้งจนแบบ เออเออเออ เดี๋ยวไปแบบเขาเรียกอะไร ก็พยายามปลอบใจเพื่อนเนาะ ก็อยากให้เพื่อนเจอสิ่งที่ดีแหละ แต่ก็ไม่รู้ว่าแบบจะเจอไหม เพราะแบบโดนมาหลายรอบแล้วอะ แล้วรอบนี้คือแบบเออถูกหวยสักทีเนาะ <laughs> อยากให้เพื่อนโชคดีมีความสุขนั่นแหละ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง แต่คุณน่ะคือคำตอบคือทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ใครหลายคนอยากได้ คือเขามองด้วยความอิจฉาได้เลย แต่อิจฉาในทางที่ดีนะ ไม่ ไม่รู้ว่าฟังดูแปลกๆไหมแบบ เฮ้ย ไปหามาจากไหนเนี่ย ไปหาคนน่ารักคนดีๆแบบนี้มาจากไหน ดีจังเลยเนาะ ดีใจแทนเพื่อน มีความสุขไปกับเพื่อนด้วยนะคะ รู้สึก เอ่อ ขอบคุณขึ้นมาเลยเนาะ ว่าเออ ก็ดีเหมือนกันเนาะ ที่แบบโดนไอ้คนนั้นทิ้งไปอ่ะ เพื่อที่จะได้มาเจอกับคุณไง <laughs> อารมณ์ประมาณนี้นะคะ ค่ะ แล้วนี่ก็คือคำตอบของ Random คลิปนี้นะคะ ขอบคุณที่รับฟังนะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บาย